ต้องบอกว่าของสองอย่างเลยนะคะ ที่ไม่มีไม่ได้และทำให้พราวรู้สึกว่า สมาชิกในบ้านพราวทุกคนปลอดภัยจริงๆ ก็คือเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องฟอกอากาศค่ะ ใครจะคิดว่าถ้าไม่มีของสองสิ่งนี้คนเป็นแม่เนี่ยแทบจะไม่สบายใจเลยก็ว่าได้นะคะ เครื่องกรองน้ำต้องดีค่ะ เครื่องฟอกอากาศก็ต้องดีเช่นกัน ต้องถูกผ่านการรับรองมาตรฐานสากลระดับโลกนะคะ เราจะได้มั่นใจว่าทุกคนในครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ สัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ในบ้านเราอย่างปลอดภัย นี่คือ StormII นะคะ เป็นเครื่องที่พราวไว้ใจให้ดูแลทุกคนในบ้านค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ เอาอยู่สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้ากลิ่นของบักกี้ในบ้านเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะ แถมยังช่วยในเรื่องของฝุ่นนะคะ PM 10 PM 2.5 แล้วก็เป็นตัว HEPA 13 ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าน้องหมาตัวใหญ่ขนาดนี้ เรื่องกลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ ฉ่ำ ไม่ว่าจะกลิ่นตัวน้องเองนะคะ หรือว่าจะเป็นกลิ่นฉี่กลิ่นอึน้องนะคะ บอกเลยว่าบ้านพราวเนี่ยรู้สึกสะอาดขึ้น แล้วก็ปลอดกลิ่นมากขึ้นเพราะเครื่องฟอกอากาศ StormII เลยค่ะ สำหรับบ้านใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ อยากรู้ว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นไหนเอาอยู่พราวแนะนำเลยค่ะ StormII นะคะ เอาอยู่รับจบครบเครื่องค่ะ